สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีจากการเล่นเกมนะครับก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับแล้วก็วันนี้นะครับได้รับแจ็คพอตนะเป็นคนไทยเราเองนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบหก บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของ รางวัลนะครับในส่วนของรางวัลแจ็คพอตนะครับรายสัปดาห์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์นะครับจากแอปหาเงินฟรีจากการเล่นเกมนะครับวันนี้นะครับผมนะคนไทยเรานะได้รับแจ็คพอตด้วยนั่นเองนะครับก็อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับซึ่งนะครับจะเป็นใครยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่าแอป gamee นะครับก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่สามารถทำเงินได้จริงนะโดยที่เราไม่ต้องแนะนำเพื่อนเราทำคนเดียวก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับแอป gamee นะครับสามารถที่จะเล่นได้บนระบบปฏิบัติการของ iOS Android แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็นะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่นแอปนี้นะครับผมนะต้องถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ paypal ช่องทางเดียวเองเท่านั้นเองนะครับผมนะวันนี้นะครับผมนะวันอาทิตย์นะวันนี้คือวันจันทร์นะแต่ว่าวันอาทิตย์ก็คือจะมีการจับฉลากก็คือแจ็คพอตนะครับรายสัปดาห์นะเงินรางวัลสูงสุดอยู่ที่อันดับหนึ่งอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์นะครับได้ข่าวมาแว่วๆว่าเป็นคนไทยนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะผมจะกดเข้าไปในแอปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะผมน่ารอแป๊บหนึ่งนะครับนี่เลยทุกคนนะ อันดับที่หนึ่งนะครับจะเป็นใครเอ่ยกดเลยทุกคน นี่เลยทุกคนนะผมนะออกมาชัดเจนนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับได้รับนับก็คือว่าคุณอะไรเอ่ยนะชื่อว่าคุณโดปาไมนะครับอันนี้นะเป็นคนไทยเราเองนะอยู่ในกลุ่มของพี่โดมนะกลุ่มงานฟรีของพี่โดมนะครับผมนะก็อันนี้เลยทุกคนเนาะก็ยินดีด้วยนะครับผมนะที่ได้รับแจ็คพอตเจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์นะเป็นคนไทยนะที่ผมได้รู้นะครับอ่าก็ก่อนหน้านี้นะครับก็มีคนไทยนะผมนะที่ได้รับนะแต่ว่าไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์เนาะแต่ว่าเป็นประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับตรงนี้นะหรือไม่ก็ยี่สิบดอลลาร์นะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของแจ็คพอตนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบดอลลาร์ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับถ้าเราถอนเงินตอนนี้นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับคนที่สนใจในการเล่นแอปนี้นะครับผมนะผมแนะนำเลยนะไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะกด try luck ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะ เพื่อที่ว่าจะไปสุ่ม lucky ของผมนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Lucky หรือ spin ของผมนะครับ เรามาดูกันว่านะครับผมผมจะได้รับอยู่ที่กี่บาทนั่นเองนะ ก็กด spin ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เงินรางวัลสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ไอ้หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ หนึ่ง ดอลลาร์ แล้วก็ ศูนย์ ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมนะ ขออนุญาตแคปหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กดปั๊บเลยทุกคนนะ ดูซิว่าผมจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอ้ ได้รับเป็นตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมนะเราก็จะนำตัวนี้ไปลุ้นนะครับในส่วนของแจ็คพอตรายสัปดาห์แล้วก็แจ็คพอตรายวันนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้คือเป็นแจ็คพอตรายวันเนาะแจ็คพอตรายวันก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับอันดับสองก็ สี่ ดอลลาร์อันดับสามก็ สามจุดห้า ดอลลาร์นะครับผมโอเคนะครับผมนะก็สำหรับแอปนี้นะเรานะครับจะสามารถหาเงินได้ก็คือเราต้องหาเงินที่เป็นสีเขียวนะครับซึ่งการหาเงินที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับมาจากอะไรบ้างนะครับก็เรากดไปดูกันเลยนะครับ ก็นะครับผมให้เรามากดที่ตรงนี้เลยนะที่เป็นเงินสีเขียวเลยนะซึ่งการหาเงินสีเขียวนะครับก็คือจะได้รับจากการชนะ The Win Jackpot นะ Win the Jackpot ก็คือว่ารางวัลของรายสัปดาห์ที่เพื่อนของเราหรือคนไทยของเราที่ได้รับเมื่อกี้เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นั่นเองนะครับสองก็คือมาจาก Complete Every Day ก็คือเป็นการได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของโบนัสรายสัปดาห์หรือแจ็คพอตรายสัปดาห์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับสามก็คือจากการที่เรานั้นไป get number หรือไปกดสุ่มตัวเลขนะครับแล้วก็เมื่อตัวเลขมีการสุ่มเข้ามาแล้วก็โดนที่ว่าเป็นตัวเลขของเรานะครับเราก็จะได้รับเป็นแจ็คพอตเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่ว่าเราไปเลือกแจ็คพอตของสิบดอลลาร์หรือหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับตรงนี้นะสามไอสี่ก็คือว่าจากการ referral friend ก็คือเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับห้าก็คือเป็นการ spin the future เหมือนที่ผม spin เมื่อกี้แล้วก็มันมี spin อีกอันหนึ่งก็คือ spin อันนี้นะครับ อ่าอันนี้เลยเนาะ spin อันนี้ก็จะมีการเช็คอินด้วยนะครับถ้าเราเช็คอินครบเจ็ดวันก็สามารถที่จะรับเงินดอลลาร์ได้เหมือนกันนะครับในส่วน spin นี้ก็คือถ้าเราจะรับเงินดอลลาร์มันยากอยู่นะครับเราต้องเช็คอินครบเจ็ดวันถึงจะมีโอกาสรับเงินดอลลาร์ที่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง spin อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมี spin อยู่สองอันนะครับอ่ากดอีกทีหนึ่งนะครับผม โอ้นะครับสองครั้งนี้ผม spin ก็ได้รับเป็น ตั๋วหมดเลยเนาะไม่เป็นไรเราก็สะสมตั๋วไปเนาะถ้าอยาก spin ใหม่ก็ให้เรากด get more spin นะครับเพื่อเราจะได้รับ spin ฟรีอีกนั่นเองนะเราต้องดูวิดีโอประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีนั่นเองนะครับโอเคทุกคนนะต่อมาก็คือเราจะหาเหรียญจากไหนหรือหาตั๋วจากไหนนะครับกดเข้าไปเนาะตั๋วนะครับเราจะหาได้จากการ finish mission หรือเป็นการทำภารกิจสำเร็จแล้วก็ invite friend หรือการแนะนำเพื่อนแล้วก็ spin the future the fortune นะ fortune wheel ก็คือเป็นการหมุน spin นะครับ join tournament ก็คือเป็นการร่วมทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ play game จากการเล่นเกมนั่นเองนะครับต่อมาก็คือเป็นการ get special offer คือเป็นการทำงานอย่างเช่นไปดาวน์โหลดแอปไปติดตั้งแอปไป สมัครแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วก็นะครับ level up ก็คือเป็นการเลเวลของเรานั้นอัพขึ้นนะครับก็จะได้รับเป็น ในส่วนของตั๋วเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือในการปลดล็อกนะครับในส่วนของภารกิจหรือเปล่าผมแน่ใจตรงนี้นะ มันแปลว่าอะไรนะครับผมโอเคนะครับ อ่าเรามาเจาะลึกกันต่อนะครับ เมนูมันจะมีเมนูอยู่ด้วยกัน สี่ เมนูด้วยกัน แล้วก็เมนูข้างบนนี้คือเป็นเมนูที่ ห้า นะครับ ก็เมนูแรกก็คือเมนู Play เมนู Play ก็จะเป็นในส่วนของการเล่นเกมต่างๆ มันจะมีเกมหลากหลายเกมที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ gamee หรือ gamee นะครับ ก็ถ้าเราสนใจเกมไหนก็เล่นเกมนั้นเลยเนาะ ซึ่งเกมแต่ละเกมก็จะมีรางวัลให้เราก็คือเป็นตั๋วนั่นเองนะครับ ตั๋วตรงนี้ก็จะนำไปสะสมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาลุ้นกันพรุ่งนี้ต่อว่าเรานั้นได้รับอันดับเท่าไหร่นะครับ ถ้าติดอันดับหนึ่งในสิบก็จะได้รับเงินรางวัลเหมือนกันนะ หรือหนึ่งอันดับหนึ่งถึงอันดับที่ห้าสิบนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา เป็นในส่วนของ Finish Mission ก็คือเป็นการทำภารกิจของการเล่นเกมสำเร็จนะ ก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ตัวด้วยกัน แล้วก็แต่ละเกม สาม เกมนี้ก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ เก้าสิบหก ตัวด้วยกันนะ ซึ่งภารกิจมันจะมีให้เราเล่นด้วยกันเนาะ ซึ่งการจอยทัวร์นาเมนต์ก็เป็นการร่วมเล่นอ่าออนไลน์นะ เป็น เป็นล่าสุดอันนี้ เหมือนอันนี้คือเป็นการไลฟ์นะ ก็คือเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับฟุตบอลสตาร์เนาะ หรือเวลาประมาณ สอง นาที อีก ห้าสิบสอง วินาทีถึงจะจบในส่วนของทัวร์นาเมนต์นี้นั่นเองนะ รางวัลที่หนึ่งก็รับไปเลยนะครับ ห้าสิบ prize หรือ ห้าสิบ ตัวนั่นเองนะครับ ยังมีเกมอื่นๆที่มีทัวร์นาเมนต์อยู่เนาะ ตรงนี้ก็คือ Little Planet นะครับ เราก็สามารถที่จะไปร่วมเล่นกิจกรรมอันนี้ได้เช่นกันนะครับ โอเค ต่อมาคือเป็นการ offer นะ เช็ค offer หรือจะกดตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะ top offer นะครับ กดเข้าไปเนาะ ซึ่งการ get offer คือเป็นการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่นดาวน์โหลดแอป Spin for Cash ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ watch ad ก็คือดูวิดีโอโฆษณานะครับผมนะทั้งหมด สิบ นะฮะ แล้วก็ get แล้วก็กด spin นะครับ เขาบอกว่าเนาะสำหรับผู้ใช้ Spin of Cash Real Money นะครับสล็อตนะใหม่ล่าสุดนะ ผู้ใช้จะได้รับรางวัลข้อเสนอ spin ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้เราดูโฆษณาประมาณ สิบ โฆษณาด้วยกันนะ แล้วก็เราก็รับรางวัลก็คือ เก้าร้อยห้าสิบหก ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะเล่นเกมอื่นก็ได้เหมือนกันอย่างเช่น Mafia City นะ ก็ให้เรานะครับไปเล่นแล้วก็อัปเกรดเครื่องรหัสเป็นเลเวล สิบ ด้วยกันนะ เราก็จะได้รับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับให้เราไปเล่นด้วยกันเนาะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นการ prize นะครับ หรือเงินรางวัลจากการ watch ดูวิดีโอหรือ jackpot นะ ก็คืออันนี้นะครับ ก็คือเป็นการสุ่มตัวเลขที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เราต้องไปกดดูวิดีโอโฆษณาก่อนนะ แล้วก็เขาก็จะสุ่มตัวเลขให้กับเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ซึ่งทั้งหมดมีทั้งหมด แปด อันด้วยกัน เราก็ไปดูโฆษณาทั้งหมด แปด ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งนะครับอีก สอง ชั่วโมงด้วยกันเขาก็จะประกาศนะครับว่าตัวเลขที่ออกมาคือตัวเลขอะไร ถ้าตัวเลขนั้นมันตรงกับตัวเลขของเรา เราก็จะได้รับเงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็เหมือนกันน่าจะเริ่มไปใน จะเริ่มภายใน ห้า นาทีด้วยกันนะครับ เราก็ไปดูวิดีโอนะให้ครบ ห้า วิดีโอ หรือจะดูแค่ หนึ่ง วิดีโอก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็จะมีตัวเลือกแค่ หนึ่ง อันสำหรับเราเท่านั้นเองนะครับผม สุดท้ายอันนี้ครับก็คือเป็นการสะสมตั๋วรายวันเนาะ ส่วนตั๋วรายสัปดาห์ที่คนไทยได้รับมาเมื่อกี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก็คืออันนี้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณ หก วันด้วยกันก็คือวันอาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้าก็คือจะจับรางวัลนะประมาณตีหนึ่งนั่นเองนะตีหนึ่งกลางคืนเนาะเขาก็จับฉลากนะครับว่าใครได้รับนะครับผมนะ ซึ่งนะครับก็จะมาจาก ซึ่งนะครับก็จะมีอันดับอะไรบ้าง อันดับหนึ่งได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ อันดับที่สองจนถึงอันดับที่ห้าก็รับไปเลยคนละ หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือประมาณ สามพัน กว่าบาทเนาะ อันดับที่หกจนถึงอันดับที่สิบก็รับไปเลยครับคนละ ยี่สิบ ดอลลาร์ อันดับที่สิบเอ็ดจนถึงอันดับที่หนึ่งร้อยสิบก็รับไปเลยนะคนละ หนึ่ง ดอลลาร์ด้วยกันนะครับสำหรับคนที่สะสมตัวนะครับ ก็อ่าไปรอลุ้นนะครับรายสัปดาห์กับรายวันเนาะสำหรับคนที่มียอดเหรียญตรงนี้ครบ สิบ ดอลลาร์ที่เป็นสีเขียวเนาะคุณสามารถถอนเงินได้นะให้เราคลิกที่ตรงนี้ทุกคนนะคลิกไปแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับไปกดที่ว่า withdraw นะ แล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะเพราะว่าถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ด้วยกันนั่นเองนะครับถอนเข้าสู่บัญชีของ paypal นะครับผมซึ่งผมก็ได้ถอนไปหลายบิลมากแล้วนะครับตรงนี้นะ โอเคนะวิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้มาอัปเดตในส่วนของแจ็คพอตรายสัปดาห์นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเล่นคนเดียวก็ถอนเงินได้เช่นกันนะครับเล่นคนเดียวก็มีสิทธิ์รับ สองหมื่นห้าพัน บาทด้วยเช่นกันนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ